สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ เห็นพี่ๆหลายคนนะคะ ที่ทำนาปังเนาะราคาเขาเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ ถามว่ากระทบไหมกระทบไหมเจ๊
กระทบจ้ะ
<laughs> ถึงเราจะอยู่ภาคอีสานก็ตามนะคะ บ้านนางปีนี้เนาะนางทำนาปัง 24 ไร่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณว่าเราจะคุ้มไหมกับราคาเขาตอนนี้นะคะ เพราะว่าเห็นพี่เขาบอกว่าตอนนี้ราคาเขา 6,100 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบดูเนาะจ๊ะนะ อ่ะตอนนี้นะคะไถปั่นหนึ่งรอบอย่างละหนึ่งรอบไถก็ปั่นไร่ละเท่าไหร่
600
600นะคะ คูณ 24 นะคะก็เท่ากับ 14,400 บาทค่ะ แต่ปกติไถสองรอบแล้วก็ต้องบวกไปอีกนะคะไร่ละ 300เนาะไถรอบหนึ่งไร่300ก็บวกอีกไป 7,200 ค่ะ ค่าดำนะคะ ปกติจะหว่านเอาเนาะแต่ปีนี้อยากทำนาดำค่ะ เพื่อที่จะจำกัดยาออกนะคะที่เป็นยาเขาดิเขาเรียงออกเนาะปราบยาออก
เออปรับนะคะ ใช่
พวกเขานุ่งเขานกอะไรอย่างงี้เนาะก็เลยจ้างดำค่ะ จ้างดำแล้วเท่าไหร่คะ
ไร่ละ800
ไร่ละ800คูณไป 24 ค่ะ ตก 19,200 บาทค่ะ ท่านเขาเท่าไหร่คะ
พันเขา10กว่า10กระสอบ
12 กระสอบ
12กระสอบใช่
กระสอบละเท่าไหร่คะ
600จ้า
600 600 600หรือ650คะ
650
เอ้ว้าวบดอีกแล้วนะคะ ก็คำนวณไปนะคะ เป็นทั้งหมด7,800ค่ะ ใส่ปุ๋ยรอบแรก ก็สูตร15 15 10 กระสอบ
10 กระสอบ
ก็ทั้งหมด 14,900 บาท คำนวณไปค่ะพี่ๆ ลองคำนวณแล้วก็ลองคิดตามนะคะ แล้วจะใส่ปุ๋ยสองรอบใช่ไหมเจเจ
ใช่ยูเรียก็15 15
ใช่ ก็คำนวณแบบเฉลี่ยเฉลี่ยไปก็
ผสมกัน
อีกรอบที่สองก็คือ 14,900 ค่าจ้างหว่านไร่ละเท่าไหร่คะ
ได้ละ100
ไร่ละ100ก็เท่าไหร่คะ
2,400
2,400แล้วก็ต้องหว่านข้าวเสร็จอะไรเสร็จดำเสร็จอยากคุ้มไหมคะ
ฉีดจ้า
ไร่ละเท่าไหร่คะ
ได้ละ100
ไร่100เป็นเท่าไหร่คะ
2,400
ฮอร์โมนฉีดไหมคะ
ฉีดจ้า
ไร่ละเท่าไหร่คะ
ได้ละ100
เท่าไหร่คะ2,400ค่ะ อันนี้คือถ้าเกิดจ้างฮอร์โมนเนาะอาจจะแบบบางคนก็จ้างเราก็จ้างเหมือนกันนะคะอ่ะค่าเกี่ยวล่ะ ค่าเกี่ยวไรเท่าไหร่
ค่าเกี่ยว 550
550นี่ถ้าเกิดไม่มีรถตัวเองนะโอ้ไม่อยากจะนึกภาพติดลบอันเด็ดขาดเลย ก็ค่าเกียร์นี่ก็คือ 13,200 บาทค่ะ แล้วค่าบรรทุกนี่เที่ยวละ 1,000 บาทกตีไป ก็เขานี่ก็เฉลี่ยเฉลี่ยไปเลยเขานี่คืออาจจะได้แค่ไร่ละ600กิโลเนาะกตีไปประมาณ14ตันกตีไป2เที่ยวก็ 2,000 บาท ก็จะคำนวณทั้งหมดอ่ะค่าใช้จ่ายอ่ะเป็น 100,800 บาท แต่ถ้าเกิดลบอันค่าจ้างดำไปเนาะจะเหลือ 81,600 บาท เดี๋ยวเราจะมาคำนวณเข่ากัน อันนี้บอกก่อนเลยนะคะ ภาคนางหรืออาจจะเป็นแบบบางเจ้าเขาอาจจะได้เยอะกว่านาง หรือบางเจ้าอาจจะได้น้อยกว่านาง คือนางเฉลี่ยไปก่อนเนาะภาคอีสานไม่ได้เขาไร่ละ1 ตันเด้อบอกไว้ก่อน ก็คืออาจจะเฉลี่ยไปนะคะ อาจจะไม่ได้ดูแลดีๆทางภาคกลางเนาะ ของเฉลี่ยไปไร่ละ600กิโลกรัม600กิโลกรัม คูณ24เท่าไหร่ประมาณ14ตันค่ะ ตอนนี้คำนวณราคาเขาไป 6,100 ก็จะได้ทั้งหมด 85,400 บาท คุณ
ลงทุนอะไรคะแสนกว่า
<laughs> ลงทุนไปแสนกว่าค่ะสุดแล้วติดลบค่ะ ก็คลิปนี้ก็ง่ายๆค่ะ ว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้คะกับการทำ อาชีพนี้
มันก็ต้องไปต่อ
ไปต่อถึง
ใช่
อันเนี้ยจริงๆอ่ะนางอยากจะบอกเลยนะคะ ทาง ผู้ดูแลด้านนี้เนาะ การช่วยเหลืออาจจะไม่ ได้ต้องการมาก แต่สิ่งที่ต้องการคืออาจจะลดค่าปุ๋ยค่ายา ค่าน้ำมันอะไรประมาณนี้สักนิดหนึ่งแล้วก็อยากให้ราคาผลผลิตอะเพิ่มมากมากขึ้น
ใช่ เพิ่มกว่านี้ใช
ใช่เพราะว่าเนี่ยข้าวเปลือกอะซื้อไปตีไป
่
6,000 เอสแต่ทำไมไปสีข้าวสารอะราคา40กว่าบาทก็คือ นายทุนได้กินเต็มๆเลยแล้วคนที่ผลิตอย่างเงี้ยคือเขาขาดทุนเขาไม่มีแรงที่จะต้องลงทุนต่อคือเขาจะไป
ใช่
กู้หนีมาเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆจนทุกครั้ง
ใช่ มันก็ถึงเพิ่มหนี้ตลอดไงมันไม่ได้ลดหนี้
เพิ่มหนี้ตลอดแต่ถ้าเกิดบางคนเขาท้อแท้เขาก็ต้องขายทรัพย์สินที่เขามีอ่ะ ไปจนทำให้เกิดเป็นความจนจนไม่มีการพัฒนาแม้แต่เขาอ่ะทำงานอ่ะบางทีบางคนอ่ะรับจ้างวันละ300แต่ซื้อกับเขาวันละ100แล้ววันหนึ่งอ่ะไม่ใช่วันหนึ่งสิครัว
เวลาละร้อยเออ
เวลาละ 100ครัวเรือนหนึ่งเอาง่าย5คนเนี่ย300ไม่คุ้มนะคะพี่ๆทุกคนหรือบางครั้งเนี่ยคือ5คน
ไม่อยู่
อยู่กัน5คนเนี่ยพ่อแม่ลูกอีก3พ่อกับแม่เนี่ยหาเงินมาใน600แล้วเลี้ยงลูกอีก3คนแล้วก็ร่วมเจ้าของอีกก็คือ600ก็อยู่ไม่ได้แล้วค่ะอันนี้อยากจะฝากบอกนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ราคาเขานะคะตอนนี้ราคามันก็เหมือนกันค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาคำนวณราคามันให้ดูค่ะก็ จริงๆก็อยากให้เห็นใจ ประชาชนนิดหนึ่งนะคะทางเกษตรกรเนาะเห็นใจกันสักนิดหนึ่งแต่
ใช่
มันไม่ได้รวยเด้อค่ะเด้อคนที่มีพื้นที่เยอะเขาทำเขาได้กำไรแน่นอนแต่สำหรับคนที่มี5ไร่10ไร่3ไร่2ไร่เขาขาดทุนแน่นอนค่ะแต่ ต่อไปนี่นะก็อาจจะให้แม่บอกว่า ทำพอกินค่ะนอกนั้นก็ใช้พื้นที่ทำอะไรที่มันแปรรูปได้หาเงินได้ผล มากขึ้นเพราะว่าเอาเขาไว้
แค่กิน
กินก็พอแล้วนะคะ ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงในโค้งในคอกเลี้ยงญาติพี่น้องก็พอค่ะ ถ้าเกิดขายได้ไม่ได้กำไรขนาดนี้ก็โอเคไม่เป็นไรค่ะ
ไปต่อไม่ไหว
มันไปต่อไม่ไหวเนาะ ต่อไปก็คงจะได้ขายทรัพย์ทรงทรัพย์สิน ขายทรัพย์สินที่มีนี่ ใช้หนี้เนาะ แบบนี้มันไม่มีอะไรที่แบบ ก้าวไปข้างหน้า มันมีแต่จมลงนะคะ ก็คลิปนี้ก็ใครจะว่าไม่ดีหรือยังไงก็ขออภัยหลายๆค่ะ เพราะพูดตรงเกินไปใช่ไหมคะเจเจ
ใช่จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายเอ้า <laughs> โอเค บ๊ายบาย